สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้หนึ่งคันนะครับ กับ Toyota Camry นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ รถสวยสภาพคุ้มสุดๆนะครับ ราคา สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับ บอกเลยว่าสวยจัดสภาพดีจัดไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ สวยๆ สีเงางามเงาฉ่ำนะครับคันนี้เคยเป็นรถของกรมทางหลวงนะครับ ใช้งานใน ราชการนะครับ ใครที่สนใจนะครับ จัดไปเลยครับ สุดคุ้มแน่นอนเนี่ยครับ ภายในงามๆนะครับ เบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า จอ Android พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เบาะคู่หน้าซ้ายขวาแล้วก็มีแอร์หลังนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า Push Start นะครับ ตัวนี้ระบบกุญแจ keyless นะครับ รถสภาพงามมากๆนะครับ ดูภายในนะครับ คันนี้วิ่งแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับเคยติดแก๊สอยู่พักหนึ่งนะครับ ถอดออกแล้วนะครับ ถอดออกแล้วไม่ได้แจ้งลงเล่มด้วยนะครับ ถ้าไม่บอกว่าติดแก๊สแล้วครับ คนดูไม่เป็นไม่รู้แน่นอนครับ ไม่มีหมกนะครับ รถแท้ ไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่แต่อย่างใดนะครับ เป็นรถที่ใช้ในราชการนะครับ โดยรวมสวยครบจบเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ราคาก็สุดคุ้มนะครับ ได้ปี สองพันสิบสาม ได้โฉมนี้นะครับลองชมและเช็คดูได้นะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ ราคาสภาพจากใจแอดมินนะครับ คุ้มมากๆนะครับ ผมคนหนึ่งที่ชอบ Camry รุ่นนี้โฉมนี้มากๆครับ มันสวยดีครับ ออกเหลี่ยมๆนะครับสำหรับผมนะครับ ถ้าใครชอบและสนใจนะครับ จัดไปครับ ล้อขนาด สิบหก นะครับ ตัวเนี้ยวิ่งใกล้วิ่งไกลสบายครับ เพราะว่า Camry เครื่องทนนะครับ ติดแก๊สก็พักเดียวแต่วิ่งไม่เยอะนะครับ แสนสี่กิโลเมตรโดยประมาณถือว่าใช้เหมือนรถบ้านปกตินั่นแหละครับ ใช้ตามสเต็ปนะครับ ก็บอกเลยว่าคุ้มนะครับ ตกแต่งลายไม้ภายในสวยหรูกว้างนั่งสบาย ViP งามๆเลยครับ ราคาสภาพ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ถ้านำไปติดแก๊สก็ยังคุ้มนะครับ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ถึกทนติดแก๊สทนมากๆ ผมใช้ติดแก๊สนะครับ วิ่งไปสุวรรณภูมิหัวหินไปกับ ทุกวันเกือบจะทุกวันน่ะ ใช้งานได้ปกติครับติดแก๊ส แอล พี จี เพราะว่าบางครั้งผมวิ่งส่งนักท่องเที่ยวครับ เคยทำงานส่งนักท่องเที่ยว หัวหินสุวรรณภูมิอย่างเงี้ยไปกลับไปทุกวันนะครับ ดูแลดีๆใช้ได้สบายมากๆนะครับ คันนี้แจ้งชัดหมดแล้วนะครับ หรือใครไม่มั่นใจก็โทรมาสอบถามนะครับ จากใจนะครับ คันนี้คุ้มมากๆนะครับ สองจุดศูนย์ ออโต้ น้ำมันล้วนณปัจจุบันนะครับ เคยติดแก๊สอยู่พักหนึ่งไม่ได้แจ้งลงเล่มด้วยนะครับ ถ้าไม่บอกคนดูไม่เป็นเนี่ยไปดูรถก็ไม่รู้ครับ เนียนครับ บอกเลยว่าสุดคุ้ม ใครได้ไปนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มครบจบแน่นอนนะครับ คันนี้ ได้สภาพได้ราคานะครับ บอกเลยครับ คุ้มจริงๆ จากใจแอดมินนะครับ จัดได้จัดนะครับ